7:45ที่เดอะเซอร์เคิล เหี้ยไฟกูห้องกูเป็นอะไรไม่รู้เหี้ยแม่งกระชาก นอนไม่ได้เลย เลยลุกมาทำงานกันเลย ออกมาเอาเพลินทำหมอไส้มาบืนสตาร์บัค เอ๊ะ มันเป็นคุณเพลินไปส่งแก้วเนี่ยแก้วนี้ก็คุณเพลินปะ แล้วไม่เป็นคุณเพลินได้ไงคุณตามคุณเพลินเนี่ย เพลินมีบัตรสตาร์บัคปะ เหรอ โอเค แค่นั้นถามไม่เฉย อยากไปไหนนะ
เที่ยวนครปฐม
เราต้องไปเลยปะ
ทำใจแล้วว่าจะได้ไปหลังประชุม
จะไปเลยปะ ฮะ
จะไปเลยเหรอ
ไปนครปฐมไง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวอันนั้นไงก๋วยเตี๋ยวเปลว
เตี๋ยวเปลวเหรอทันปะวะไม่รู้อ่ะ
ทำไมถึงไม่ทันอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าไปเลยปะ
แค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วเนี่ย
ไป
เล่าให้ฟังเดี๋ยวไปถึงที่ไหนสักที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้แม่ง เป็นยังไง ใน Palm's Day วันที่104 104
อะไรนะ
104
ฮะ
Palm Day วันที่104
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะ
ทำไมต้องหลบกล้องอ่ะ ไม่ถ่ายหรอก
การพับหน้าจอคือการปิดไอ้นี่
ปิดอะไรครับ ก็ถ้าเพลินไม่ได้ตั้งไว้ก็คือปิด
แต่ควรตั้งเอาไว้ว่าไม่ให้มันดัง
มันก็ไม่น่าดับ แล้วเพลินปิดคอมหรือเปล่า
อ๋อ มันไม่มีเน็ต
อ๋อหมายถึงที่คอมมาเหรอ อยู่ปะจ๋านครปฐม แล้วไฟแม่งก็ไม่มาทีเดี๋ยวหาที่เงียบๆให้เพลินเล่า โอเคปะ กินข้าวอ่ะ เฮ้ยมันสวยวะสวยวะ กาวสวยวะ อยู่ร้านบาร์วิถีเพลินประชุมอยู่ ในรถแล้วก็กูนั่งทำงานไปได้ เยอะอยู่เหมือนกัน โอ เค แต่หนาวออกมานั่งข้างนอกแป๊บนึงหนาวอ่ะ มันก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวประชุมงานอะไรเสร็จเดี๋ยวไปนั่งเล่นสระแก้วเลย
ตลกพรุ่งนี้ยังไง
แฟนเล่าเรื่องเมื่อเช้าก่อนแฟนเล่าเรื่องเมื่อเช้าก่อน
เรื่องอะไร
เรื่องที่แบบเราตื่นมาเขาเล่าเองก็ได้คือกูตื่นมาเพราะว่าไฟดับ
เพื่อนตื่นก่อนตอน6 โมงเพราะว่าเพื่อนร้อน
เพื่อนร้อนแล้วยังไงต่อ
เพื่อนก็เลยเรียกปาล์มว่าแอร์มันดับหรือเปล่า
แล้วปาล์มก็งุนหงิดมากเพราะว่าปาล์มนอนอยู่รับปุ๋ยรับสบายใจเฉิบ
แล้วปาล์มก็ตื่น
ใช่แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ ร้อน6:30อาบน้ำแต่งตัวอะไรกันออกไปสตาร์บัคอย่างที่พวกมึงเห็นตอนเช้าแล้วก็ กลับมาแม่งก็ยังไม่เสร็จก็เลยเอ้ยมานครปฐมกันดีกว่า แล้วก็ไปนั่งบาร์วิถีเมื่อกี้ตอนแรกจะมาเวแต่ว่าเวปิดปรับปรุง แล้วก็ได้กินข้าวมันไก่แม่จ๋าด้วยยี่ได้กินข้าวมันไก่แม่จ๋า
ไม่เล่าอย่างว่าเราพอเสร็จแล้ว 7:10เราก็ไปสตาร์บัค
อืม อืม
เล่าแล้วเหรอ
เล่าแล้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้เพลินกำลังมึนเพราะว่าเพลินทำงานอะไรไม่รู้แล้วเพลินก็ทดท้อเหนื่อยทุกข์ใจ แต่ว่าพอเพลินเลิกงานมันก็กลับมาเป็นคนสดใสเหมือนแบบเลิกเรียนอ้าฮ่าอย่างเงี้ย
โอ้ แต่ว่าวันนี้คุณต้องเครียดไปจนถึงกี่โมงก็ไม่รู้เพื่อนไม่รู้ deadline การเครียดของเพื่อนในวันนี้
มันฉันประชุมเสร็จแล้วแล้วก็ทำงานของวีคนี้เสร็จแล้วด้วย
เพื่อนจะไปกระโดดสระแก้ว
เชิญเลย ผมมีประสบการณ์เดี๋ยวผมช่วยเองผมดูแลได้
ไม่เอา
<laughs> ไปสระแก้ว โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยจัง ไหน
ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วเราก็กลับไปอยู่ห้องแต่เพิร์นต้อง standby ถึงกี่โมงก็ไม่รู้ แล้วให้ทุกคนช่วยกันบอกมาหน่อยว่าคอมเมนต์มาข้างล่างว่างานที่ด่วนมากกับด่วนมากมึงทำอะไรกู
ก็ต้องอันหลังดิอันหลังดูด่วนกว่า
โอ้ย
ส่วนปาล์มก็จะพักผ่อนแล้ววันนี้บ๊ายบาย
เพิร์นอยากพักผ่อนเหมือนกัน
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งที่ช่อง Palm's Day วันนี้ไปแล้ว